ลองสาวดู
ผมพยายามดึงแต่เขาไม่เห็นอะไรเลย
พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก ขับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลานและให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงองแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน พอรู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวผมใจโตเกินวัยหรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พอครับเพราะว่าความรักไม่มาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า ก็เมื่อได้ที่เพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะ ยิน